ช้างพังสี่ยายอยู่ในป่าใหญ่ ยายคำมูลยายมาลียายคูณยายคำแพงในใจ เดินลำธารเย็น สบายไม่วุ่นวาย ลมพัดไผ่เสียงนกสายร้องกล่อมไผ่ เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไม้
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ
ชีวิตเรียบง่าย ในธรรมชาติใส
วันนี้มาพบกับยายคำมูลกับยายมาลี
ยายพังทั้งสี่
ในจุดของต้น
สุขใจ
หางนกยูงเล็กด้านในบ้านป่าครับ
ไม่หา ย
มุมนี้ยายจะชอบอยู่
เสียงนกร้องไกล
ยายกำลังเล่นดินอยู่ครับ
ดังเพลง
ในท่ามกลางสายฝนที่พรำๆปล่อยลงมาในหน้า ฝนนี้ครับ ยายมาลีก็อาจจะยืนนิ่งๆครับ อาจจะยืนหลับอยู่ ยายหลับครับ เมื่อกี้ยายเล่นดิน ปกติยามสายๆอย่างนี้ครับ ถ้าเป็น วันที่มีแสงแดดยายจะเดินหาอะไรกินครับ แต่วันนี้ยาย ไม่เดินครับ ยายเล่นดินเฉยๆ เนื่องจากว่าฝนตก เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ยายปรับ กิจวัตรประจำวันของยายครับ เข้ากับ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะนั้น จะเห็นได้ว่ายาย ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยจะไม่เดินกินครับ จะไม่หากิน จะอยู่กับที่เล่นดิน รอเล่นโคลน <laughs> หรือไม่ก็รอเล่นน้ำฝนครับ ยายก็จะรู้ครับว่าถ้าฝนตกแล้วมันอาจจะเลอะหรืออันตราย ยายก็จะอยู่กับที่หาต้นไม้ใหญ่ครับ ยืนพิงยืนขัดตัว รอให้ฝนตกแรงๆ แล้วก็ให้ฝนหยุดไปแล้วก็ค่อยออกเดินอีกทีหนึ่งครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกมีแดดครับ ยายก็จะค่อยๆเดินเก็บใบไม้กิ่งไม้กิน ตามบ้านป่าในธรรมชาติของยายครับ วันนี้ฝนพรำๆครับ ยังไม่ตกแรง <laughs> แดดก็ยังไม่ออกครับ ยายก็เลย รอที่จะทำกิจวัตรประจำวันของยาย ยายยืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วครับ ยาย ยาย ยายมาลีเตะดินฝุ่นครับ เตะดินฝุ่น แล้วก็โรยตัว ตรงตัวครับเต็มไปด้วยดินฝุ่นเลย โรยเสร็จแล้วยายก็จะยืนหลับนิดๆครับ เมื่อกี้สังเกตจากในตาที่หลับ <laughs> ก็จะมีต้นไม้ ต้นหางนกยูงเล็กอะครับ เป็นต้นไม้ที่ยายพิงหลับ ส่วนยายคำมูลครับ บ้านท้ายตะมุตะมิด้านหลัง ด้านซ้ายมือ ยายก็กำลัง จะทำอะไรดีกำลังคิดอยู่ <laughs> เมื่อกี้ก็เห็นยายหยิบกิ่งไม้อันเล็กๆครับ เล็กมาก ไปขัดที่ปากแล้วกิ่งไม้ก็หักครับ ยายคูณ ยายคำมูลนะครับ แล้วก็ยายคำแพงก็จะหยิบกิ่งไม้ขัดอย่างนี้ครับ ส่วนยายมาลีเองยายจะชอบหยิบ พุ่มไม้เป็นเป็นใบไม้ครับ มาตีตามตัว ไม่ได้หยิบ ไม่ได้หยิบกิ่งไม้มาขัดตามซอกครับ ยายแต่ละยายก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวดูยาย เล่นดินกันครับ
ยายคำมูลชอบเล่นน้ำลำธารใส ยายมาลีชอบกินใบไผ่ในป่าใหญ่ ยายคูณหลับ ใต้ร่มไม้ไม่ไกล ยายคำแพงยิ้มสบายหัวใจเบิกบาน เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไม้ ชีวิตเปรียบง่าย ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่ สุขใจไม่หาย เสียงนกร้องไกล ดังเพลงกล่อมใน
ยายยืนหลับ
ฟ้าสี
ทุกคนยายหลับแล้ว
ครามกับแสงทองที่ส่องลง ลำธารเย็นใสไหลโลเลี้ยงพง ช้างพังทั้งสี่อยู่สุขในดง ทุกชีวิตประคงดูแลรักกัน เล่นฝุ่นบนดิน ท่ามกลางดงไม้ ชีวิตเปรียบง่าย ในธรรมชาติใส ยายพังทั้งสี่ สุขใจไม่หาย เสียงนกร้องไกล ดังเพลงกล่อมใน
จุดนี้ก็จะเป็นจุด กองกล้วยเก่าครับที่ยายมากินทุกวันครับที่น้องควานเอามากองให้ น้องควานก็จะย้ายจุดกองครับไม่ให้ ใบกล้วย ทับถมกันเยอะเกินไปครับ อันนี้เป็นจุดกองเก่า ที่น่าจะวันสองวันแล้วครับวันนี้น้องควานก็น่าจะย้ายจุดนะครับ ยายก็จะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนในยามหน้าฝนครับเสร็จแล้วก็จะมากินกล้วยตรงนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ตามติดชีวิตยายมาลีกับยายคำมูลกัน
อ๋อยังฟ้าช้างพังสียายตื่นแต่เช้าตรู่เดินยำทุ่งยำป่าช้างพังสียายสีชีวิตสู้ขมูลนำทางมาลีตามติดคู่คนสนเหลือเกินคำแพงก็แสนรู้ใครว่าแกแล้วต้องยอมใครว่าต้องอยู่อย่างเงียบเงียบช้างพังสียายไม่เคยฟังยังคงเดินหน้าต่อไปชีวิตมันต้องมีความหมายถึงแม้จะผ่านอะไรมาโอช้างพังสียายจากปนามาไกลช้างพังสียายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนานช้างพังสียายอยู่ในใจตลอดกาล เคยทำงานหนักเคยลากสูงมานัก วันนี้ได้พักผ่อนสบายใจเหลือล้น มีคนดูแลเอาใจให้กินให้ใช้ชีวิตบั้นปลายช้างพังสียายสุขสันต์รังรักษา ใครว่าแก่แล้วต้องยอมใครว่าต้องอยู่อย่างเงียบเงียบช้างพังสียายไม่เคยฟังยังคงเดินหน้าต่อไปชีวิตมันต้องมีความหมายถึงแม้จะผ่านอะไรมาโอช้างพังสียายจากปนามาไกลช้างพังสียายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนานช้างพังสียายอยู่ในใจตลอดกาล เสียงร้องกองไพ่เสียงช้างพังสียายกึกก้อง เรื่องราวของพวกท่านจะเล่าขานไม่สิ้นสุด พวกเรา จะจดจำช้างพังสี่ยายตลอดไป ให้สมกับความรักที่ช้างพังสี่ยายมีให้เรามา
ยายคำมูลครับเข้ามาในดงต้นจามจุรีอ่าไม่ใช่ครับต้น หางนกยูงครับ ก็เข้ามานิ่งเลยครับไม่รู้ว่าเข้ามาทำอะไร <laughs> แต่ถ้าจะเข้ามาขัดตัวต้นมันเล็กไปนะยาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงของยายจะไปทับ น้องต้นไม้หัก ก็ยายอาจจะเข้ามาลองพละกำลังของยายครับ ยายชอบที่จะดูว่ายายแก่จริงไหม <laughs> เราจะเข้ามาขัดตัวครับ แต่ดูยายขัดตัวกัน
โอ้ช้างพังสียายจากบ้านนามาไกล ช้างพังสียายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนานช้างพังสียายอยู่ในใจตลอดกาล ช้างพังสียายบ้านนา ตลอดไป เออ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  เออ ลมโชยแผ่วแดดรมพรมพนา เสียงใบไม้พลิ้วมาเหมือนเสียงเพลงกล่อมใจเสียยายเดินทอดน้องท่ามกลางหมู่ไม้ใหญ่ความสุขเรียบง่ายได้อยู่กับป่า ไม่ไปไหน บางคราเห็นยายคุยกันเสียงหัวเราะดังแผ่วเบา บางทีก็งีบหลับพิงกันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไร แค่เห็นกันอยู่ใกล้ใจใจก็สุข เหลื หลายโอ้ช้างพังสียายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกันและกัน มีคนดูแลไม่นายสี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป มองน้ำใสไหลลินสี่ยายลงแกวกวายเย็นกายสบายใจความเหนื่อยล้าพลันจางหายผลไม้หวานช่ำส่งตรงจากมือผู้ให้ อิ่มน้ำสำราญใจสี่ยายไม่เคยห่างกาย บางคราเห็นยายคุยกันเสียงหัวเราะดังแผ่วเบา บางทีก็งีบหลับพิงกันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไร แค่เห็นกันอยู่ใกล้ๆใจก็สุข เหลือหลายโอ้ช้างพังสียายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกันและกัน มีคนดูแลไม่นายสี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป โลกภายนอกหมุนไปเปลี่ยนพันตามเวลา แต่สี่ยายยังคงสุขล้นค่าแห่งรักนั้นอยู่ตราตรึง ความเมตตา ความเข้าใจ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ โอ้ช้างพังสียายรักจริงไม่เคยเปลี่ยน พื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกันแม่กัน มีคนดูแลไม่นายสี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป ช้างพังสี่ยายรักป่าไม่เคยเปลี่ยน ความสุขของเธอ อยู่ในใจเราตลอดกา
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ ผมเจริญเชิญชม
ล
ยายคำมูลยายมาลี พบกันใหม่คลิปหน้าส่งกำลังใจมาให้ทั้งสี่ยายได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ